Duff สรรพนามที่ใช้เรียกเพื่อน คนที่เป็นได้แค่สะพานที่ให้คนอื่นเข้ามาหาเพื่อนของตน และเบียงก้านางเอกของเราก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็น duff เธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจาก duff เป็นสาวสะบึมที่ทุกคนต้องใช้ตามองได้หรือไม่โปรดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อว่า The Duff ชะนีซ่ามั่นหน้าเกินร้อย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ ณ โรงเรียน high school แห่งหนึ่ง กลุ่มสาวสวยชั้นม .6 สาวกลุ่มนี้เป็นเพื่อนสนิทกันมาก ๆ มีสมาชิกอยู่ 3 คน คนแรก เจส แฮร์ริส สาวหวานหยาดเยิ้มดีไซเนอร์สุดมั่น สาวพุทธนิกายเซนเหล่าบรรดาผู้ต้องชายตามองเมื่อเธอเดินผ่าน คนที่ 2 เคซี่ โคเนโร สาวแกร่งใจเกินร้อย ตัวจบสกอร์แฮกเกอร์มือฉมัง สาวหน้าคมที่ทำให้ทุกคนหลงใหล และคนที่ 3 เบียก้าไพเพอร์ เด็กเนิร์ดติดหนัง นักเรียนดีเด่น นักไวโอลินห่วยแตก แก๊งสาวๆ ใช้ชีวิต high school อย่างมีความสุข โดยทั้ง 3 ยังโสดสนิทไม่มีคู่ครอง ทั้ง 3 ก้าวย่างอยู่ในโรงเรียนอย่างมั่นใจ ยกเว้นเบียงก้า และวันหนึ่งเมดิสันมอร์แกน สาวที่สวยที่สุดในโรงเรียน คิดว่านะ ขนาดเกย์ยังคิดลึกกับเธอ แต่เธอมีนิสัยที่แสบสนิทร้ายกาจมากๆ มาพร้อมกับเคลลิน ลูกน้องที่ถ่ายทำชีวิตเธอ คิดว่าเธอเป็นไอดอล เมดิสันได้มอบบัตรเชิญไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของเธอ ให้กับเจสกับเคซี่ ทั้งๆที่อยู่กัน 3 คน แต่ทำไมไม่ให้บัตรเชิญกับเบียงก้านางเอกของเรา เคซี่เพื่อนสนิทเลยฉีกบัตรเชิญให้ครึ่งหนึ่งแค่นี้ก็ไปงานได้แล้ว 3 คน ทั้ง 3 เป็นสมาชิกชมรมหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน ครูอาเธอร์ได้มอบหมายให้พวกเธอเขียนบทความให้กับโรงเรียนออกหนังสือพิมพ์ แต่เบียงก้าของเราได้บทความที่เธอไม่อยากจะทำมากๆ นั่นก็คือบทความเรื่องงาน homecoming เบียงก้ามาปรึกษาเพื่อนๆเนื่องจากไม่อยากไปงาน homecoming เพราะไม่ชอบเข้าสังคมอะไรประมาณนี้ เพื่อนสาวอยากให้เธอไปเปิดโลกทัศน์ซะบ้าง อย่าจมอยู่กับนางซอมบี้ที่บ้านเลย เบียงก้ากังวลเพราะไม่มีคู่ใครจะยอมไปกับเธอล่ะ คิดดูสิ เพื่อนสาวเลยเอารายชื่อชายที่อยู่ในสต็อกมาให้เบียงก้าดู แต่เบียงก้าไม่ชอบเลยสักคน เพราะเธอมีชายในใจอยู่แล้ว นั่นก็คือทอบี้ทักเกอร์ พ่อของลูกในอนาคตหล่อเหลา นักดนตรีเจ้าเสน่ห์งานดีเป็นบ้าเลยแม่คุณ แต่เบียงก้าไม่กล้าแม้แต่จะพูดกับทอบี้เกิน 3 คำด้วยซ้ำเพราะเธอเขินได้แค่พูดว่าโอเค แล้วก็ bye bye แต่ก็มีชายคนหนึ่งที่เธอคุยอยู่ทุกวัน คนที่โตมาด้วยกันเคยแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกัน แต่ก็กัดกันได้ตลอด นั่นก็คือเวสลีย์รัสกัปตันทีมฟุตบอล ไม่มั่วแต่ทั่วถึงคนข้างบ้าน แต่ถึงจะเหลือผู้ชายคนเดียวในโลก เธอก็ไม่เอาเวสลีย์เป็นแฟน คนที่เอาคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเวสลีย์กับเมดิสันคบกันแบบวูบวาบเดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกตามกระแสและสองคนนี้ ก่อนไปงานปาร์ตี้บ้านเมดิสัน เพื่อนสาวพยายามแต่งตัวให้กับเบียงก้า แต่นางก็ไม่ยอมใส่เลยสักชุด แต่ก็ยอมเปลี่ยนใจเมื่อรู้ว่าโทบี้หนุ่มในฝันไปงานด้วยเบียงก้าเลยเอาชุดเก่งของเธอออกมา แต่มันไม่ใช่ชุดสายเดี่ยวแต่อย่างใด มันคือเสื้อยืดเห่ยๆกับแจ็คเก็ตที่โทรมๆของเธอ แม่เลยเข้ามาแนะนำให้เบียงก้าลองใส่สูทดูสิ นี่แม่ของเธอ ดอตตี้ไพเพอร์ พ่อกับแม่หย่ากันเมื่อ 3 ปีก่อน แม่ทำใจไม่ได้เลย จนมาพบกับแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอเลิกเศร้า แรงบันดาลใจที่มาจาก การ์ตูนบอกให้เธอรู้ว่าขั้นตอนการทำใจมี 5 ขั้นตอน แม่นำขั้นตอนพวกนั้นมาปรับใช้ แค่นั้นแหละ แม่กลายเป็นขวัญใจวัยทอง สุดยอดสาวเก่งประจำยุค เป็นนักพูดที่ให้กำลังใจ แต่เบียงก้าไม่ยอมใส่ชุดสูทอย่างที่แม่บอกหรอก ไม่งั้นลูกจะกลายเป็นเฮลลารีคลินตัน เลยใส่ชุดเก่งของเธอไปงานปาร์ตี้ ชุดเห่ยๆของเธอนั่นแหละ ในงานปาร์ตี้เมดิสันได้มาเคลียร์ใจกับเวสลีย์แต่ดูเหมือนทั้งคู่เข้ากันไม่ได้ เนื่องจากเมดิสันมีอีโก้สูงทะลุเมฆต่อมาสามสาวมาถึงงานปาร์ตี้ เจสกับเคสซี่สนุกสนานกับงานปาร์ตี้ มีแต่เบียงก้าที่ไม่เข้าสังคม เอาแต่เฝ้ามองโทบี้แต่ไม่กล้าเข้าไปทัก จนเวสลีย์เข้ามาทักเธอ ขัดจังหวะคนกำลังมองผู้พอดี เวสลีย์ทักเรื่องชุดที่เธอใส่หล่อเป็นบ้าเลยนะ เบียงก้าได้ถามถึงเจสกับเคซี่ว่ามีข่าวคราวจะชอบเขาไหม มีความเป็นไปได้ไหมที่เขาจะสนิทสนมกับเพื่อนของเธอ แต่นางไม่ยอมบอกจ้า เวสลีย์เลยสวนไปว่าไม่ไม่ไม่นั่นมาหน้าที่สำคัญของเธอนะ ใครๆก็ถามเธอเกี่ยวกับสองคนนั้น จากเธอใช่ไหมล่ะ หน้าที่ของดัฟไง เบียงก้าทำหน้างงไม่รู้จักคำว่า duff เวสลีย์เลยอธิบายไปว่า duff สะกดว่า DUFF แปลว่าอ้วนปลวกประจำแก๊ง มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกกลุ่มทุกแก๊งจะมีคนหน้าตาดีน้อยที่สุดหรือขี้เหร่นั่นเอง คนที่เหลือจะได้ดูดีไง ปกติอยู่แล้ว duff คือคนที่ตีซี้ง่าย เพราะไม่มีใครเอา เอาเอาเอาฉันไม่ได้ด่าเธอนะ duff มีหน้าที่สำคัญคือเป็นนายด่านให้กับเพื่อนที่ดูดีกว่า ใครๆก็ไปถามเธอ ถามข้อมูลจาก duff ในการประกอบการตัดสินใจในการจีบ นี่ฉันกำลังถามเธออยู่ได้ไง เธอทำหน้าที่ของ duff อยู่ เอาง่ายๆนะ คนที่ถามเรื่องเจสกับเคซี่กับเธอ มีอยู่เยอะแยะถมไป แต่มีกี่คนล่ะที่เข้ามาถามเรื่องเธอ ไม่มี นี่แหละเธอคือ duff ประจำแก๊ง เบียงก้าโมโหเลยสาดน้ำใส่ แล้วก็เดินออกจากงานปาร์ตี้ กลับมายังบ้านเบียงก้ากังวล เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะเป็น duff จริงๆ ซึ่งเธอไม่ชอบใจมากๆ และพยายามหาข้อมูลว่า duff คืออะไร เธอเป็นอย่างที่เวสลีย์พูดหรือไม่ วันต่อมาในวิชาเรียนเคมี เวสลีย์มาคุยกับเบียงก้า แต่เบียงก้ากลับเหวี่ยงใส่เธอ เพราะไม่สบอารมณ์ที่เวสลีย์บอกว่าเธอเป็น duff ที่แปลว่าอ้วนปลวกประจำแก๊งอะเวสลีย์เลยบอกไปว่าไม่ไม่ฉันไม่ได้ด่า มันก็เป็นแค่คำกว้างๆนะ แต่เบียงก้ายังกังวลอยู่เรื่อง duff เธอลองสังเกตดูว่าในโรงเรียนนี้มีใครสนใจเธอบ้างจริงๆ ทั้งที่ 3 คนเดินอยู่ด้วยกันตลอดเวแต่ก็ไม่มีใครทักเบียงก้าเลย มีแต่ทักเจสกับเคซี่ ทั้งป้าที่โรงอาหารผอ.เองคุณครูเอง แม้แต่เมดิสันและก็เพื่อนๆก็ตามทำให้เบียงก้ารู้ว่าเธอเป็น duff จริงๆ เพราะตลอดทั้งชีวิตของเธอ เพื่อนทั้งสองเป็นดาวเด่น ฉันเป็นแค่ตัวประกอบทำให้เธอเดือดเต็มที่ และทำตัวไม่สนโลก แต่งตัวบ้าบอไปโรงเรียนประชดแม่งเลย เมื่อไม่มีใครเห็นหัวก็ช่างหัวมันไปสิ เธอทนมองหน้าเจสกับเคซี่ไม่ได้ มิตรภาพมันหลอกลวง เพื่อน ใช้เธอเป็นเครื่องมือปอลอเธอคิดไปเองนะ เธอเลยเหวี่ยงใส่เพื่อนและเรียกมาเคลียร์ เพื่อนได้แค่งงกับเรื่องที่เกิดขึ้น เบียงก้าเลยบอกทุกอย่างที่เธอเข้าใจ เลยตัดสินใจทำเรื่องที่ร้ายแรงที่สุด นั่นก็คือ unfriend ทางเฟซเพื่อนเลยส่วนไปว่าฉันจะตัดเธอออกจากอินสตาแกรมของฉัน เบียงก้าเลยตอบไปว่าฉันจะ unfollow Twitter เธอ และเลิกคุยกันนับจากนี้เป็นต้นไป เบียงก้าได้มองโรงเรียนนี้ใหม่ จากมุมมองที่เธอเห็น มีแต่ duff อยู่ทุกที่ทั้งโรงเรียนไม่แต่ครูเองก็เป็น duff ผอ duff การเมือง duff เผด็จการ และวันนั้นเองทอบี้เข้ามาทักถุงเท้าของเธอที่เธอใส่มาสลับคู่ แค่หนุ่มที่ชอบมาทักเธอก็คิดไปไกลแล้วละเมอเพ้อพกว่ากำลังกระหน่ำโทบี้อยู่ เอาละเอาละตัดมายังความจริง เธอไม่กล้าพูดกับโทบี้ด้วยซ้ำตัดมายังช่วงบ่ายในวิชาเรียนเคมี วิชาที่เรียนห้องเดียวกันกับเวส เธอกังวลที่จะคุยกับคนที่ชอบ เธอไม่เก่งเรื่องพวกนี้เหมือนเวสลีย์นี่ ก่อนเลิกเรียนเธอแอบได้ยินบทสนทนาที่ครูคุยกับเวสลีย์นั่นก็คือวิชานี้เวสลีย์ต้องผ่าน ไม่เช่นนั้นจะพลาดทุนที่เรียนต่อในมหาวิทยาลัย เวสลีย์ต้องพยายามขอเรื่องนี้จากครู แต่ครูก็ช่วยไม่ได้ เวสลีย์ต้องสอบผ่านเท่านั้น เธอเลยปิ๊งไอเดียก็คือจะยื่นข้อเสนอให้กับเวสลีย์ เวสต้องช่วยเบงกาในการเข้าหาโทบี้และแก้ความเป็น duff ให้กับเธอ และเธอจะช่วยเวสลีย์สอบเคมี เวสลีย์ชอบข้อเสนอนี้ แต่มีข้อแม้นะ นั่นก็คือเบียงก้าต้องขอร้องแบบสัตว์ประหลาดเหมือนที่เธอทำตอนเด็กๆ เธอเลยทำตามด้วยความที่ไม่มีหนทางอื่นแล้ว ทีนี้ก็เดียวช่วยกันและกัน เวสลีย์ได้นัดเบียงก้าไปที่ห้าง นั่นคือจุดเริ่มต้น เวสพาเธอมาหาชุดชั้นในใหม่ เบียงก้าขอให้เวสลีย์สอนกันแบบตรงๆ ไม่ต้องอ้อมค้อม เราเข้าใจกันได้อยู่แล้ว เวสลีย์เลยจัดชุดใหญ่ไปว่า ความจริงนะ นมเธอไม่เป็นนม รูปร่างอุบาทว์แต่งตัวประหลาด เพราะว่าใช้บราผิดขนาด และทิ้งเบียงก้าให้กับเจ้าหน้าที่ที่ร้านจากการชุดชั้นในให้เธอ คราวนี้ทำให้นมของเบียงก้ากลายเป็นนมมากขึ้น ตุ้มๆเด้งๆ ขั้นที่ 2 ต้องหาอะไรที่บ่งบอกตัวตนของเธอ ลองเสื้อผ้าใหม่ๆ สิ่งที่เหมาะกับเธอ ลองแบบหลากหลายรูปแบบ และฉันจะช่วยวิเคราะห์เอง เบียงก้าเปิดใจยอมรับคำแนะนำของเวสทำให้การเปลี่ยนโฉมครั้งนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่ทุกเหตุการณ์นั้นนอกจากเวสลีย์ที่ถ่ายทำวิดีโอเพื่อเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์แล้ว ยังมีเคทลิน ลูกน้องของเมดิสัน ถ่ายวิดีโออยู่ในระหว่างที่เบียงก้าซ้อมพูดกับโทบี้โดยใช้หุ่นสมมุติเป็นตัวโทบี้เอา ทุกอย่างสนุกสนาน ต่อไปขั้นที่ 3 ยิ้มบ่อยๆ เธอละลาและดูสนุกดี โอเค ต่อไปขั้นที่ 4 วันนี้เธอลองขอเบอร์ผู้ชายในห้างให้ได้มาสักคนสิ และเธอจะผ่านขั้นที่ 4 ไปได้ เบียงก้าเริ่มต้นด้วยความเก้ๆกังๆ ไปคุยกับผู้ชายหลายคน ทั้งๆที่เธอนั้นไม่มีประสบการณ์คุยกับหนุ่มมาก่อน ทั้งผู้ชายหนุ่ม ชายสูงวัย คนที่แต่งงานแล้ว และคนที่ยังโสด แต่ก็ไม่มีใครที่ยอมคุยกับเธอ เธอเลิกล้มความตั้งใจเริ่มเหนื่อยมากๆ และนั่งพัก และสักพักหนึ่งมีชายคนหนึ่งเป็นพนักงานขายโยเกิร์ตในห้างมาคุยกับเธอ จนได้นำบัตรเข้ามา โอเค จบขั้นที่ 4 เธอผ่านแล้ว ในวันนี้จบภารกิจการแก้ duff ของเธอแล้ว เบียงก้าและให้สมุดวิชาวิทย์ที่เธอสรุปทุกอย่างเอาไว้แล้ว ให้เวสอ่าน และทันใดนั้น มารหัวขนก็จุติลงมาตรงหน้า นั่นก็คือเมดิสันนั่นเอง เธอมาได้เนื่องจากมีผีพรายกระซิบส่งข่าวให้เธอ นั่นก็คือแค่ลิงที่ถ่ายวิดีโออยู่ เธอไม่ได้หึงหรือหวงแต่อย่างใด แต่ไม่อยากให้ผู้ชายในสต็อกของเธอหายไป วันต่อมาเธอมายังที่โรงเรียนตามปกติ เจอกับเพื่อนซีคิดถึงใจจะขาด แต่ก็ไม่กล้าทักไป เพราะว่าตัดสินใจไม่อยากคุยด้วย และในวันนี้ก็มีคลิปของเธอลง YouTube คลิปที่กำลังสารภาพรักกับหุ่น ที่เธอบอกรักโทบี้บอกรักอย่างบ้าคลั่ง เธอทำไปเพราะคิดเล่นสนุกคิดพิเรนทร์เท่านั้น ไม่คิดว่าจะมีคนแอบถ่ายและเอาลง YouTube ซึ่งงานนี้เป็นฝีมือของเมดิสันนั่นเอง เพื่อนซีเจสกับเคซี่เห็นคลิป ถึงจะตัดขาดจากเพื่อนยังไงก็ยังหวงเพื่อนอยู่ดี เคซี่แฮกเกอร์มือฉมังประจำแก๊งเลยจัดการลบคลิปใน YouTube นั้นให้ ตัดมายังห้องครูใหญ่เนื่องจากคลิปนี้ทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียผอ.เลยมีมาตรการใหม่นั่นก็คือประกาศใช้อัยการศึกอินเทอร์เน็ตยึดมือถือของทุกคนในเวลาเรียนนับจากนี้เป็นต้นไปและจะให้คืนหลังเลิกเรียนทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยที่ไม่ชอบเบียงก้าอยู่แล้วเกลียดเธอเข้าไปใหญ่เนื่องจากไม่มีมือถือเล่นรวมถึงชายคนหนึ่งนั่นก็คือโทบี้เบียงก้าโมโหเลยไปเหวี่ยงใส่เวสแต่เวสทำหน้าตาเหมือนคนไม่รู้เนื่องจากไม่กล้าทักเบียงก้าในโรงเรียนเลยโดนเธอฟาดจานไปหนึ่งดอกในคืนนั้นเวสมาขอโทษเบียงก้าบอกว่าฉันไม่ใช่คนปล่อยคลิปนะฉันอัดมันก็จริงเอาง่ายๆนะดูจากมุมกล้องดูสิมุมที่ถ่ายนั้นไม่ใช่มุมที่ฉันอยู่ด้วยซ้ำเวสแนะนำให้เธอมั่นใจหน่อยคลิปนั้นดูอุบัติก็จริงแต่ความรักนั้นไม่ใช่เรื่องโกหกไปบอกโทบี้อย่างนั้นสิเลยได้ซื้อชุดที่เบียงก้าชอบในห้างตัวนั้นมาให้เป็นคำสัญญาขอคืนดีและขอตัวกลับบ้านไปอ่านหนังสือก่อนวันต่อมาที่โรงเรียนเบียงก้ามาหาโทบี้ตามที่เวสบอกและบอกความรู้สึกไปบอกไปตรงๆแมนๆไปเลยโทบี้ชอบใจเพราะน้อยคนที่จะกล้าพูดอย่างนั้นทั้งคู่ถูกคอกันเบียงก้านัดโทบี้ไปเที่ยวโทบี้ก็ตอบรับแล้วก็เจอกันวันศุกร์ที่บ้านโทบี้นะเธอดีใจมากจินตนาการพูดแตกกระจิกกระจายแต่ก็ดีใจได้ไม่นานเพราะเธอกังวลเพราะไม่เคยเดทกับใครมาก่อนเลยต้องมาหาตัวช่วยนั่นก็คือเวสบุกมาหาเวสที่ห้องแต่งตัวผู้ชายเซลบะหำน้อยเพื่อนไปหลายคนโดยไม่สนโลกและเวสก็เริ่มการเตียวเดทในครั้งนี้ 1. ต้องไปที่ร้าน Dave and Buster เพราะบรรยากาศมันดี 2. ห้ามนั่งตรงข้ามกันเด็ดขาดและอย่าอยู่ห่างเกิน3ฟุตอยู่ห่างเกิน3ฟุตจะจูบกันยังไงล่ะทีนี้ 3. หามุมอับหน่อยจะกุ๊กกิ๊กสะดวกล้วงควักกันสบายใจนัวเนียกันได้ง่ายลุยแหลกไปเลยขั้นที่ 4 จากการไฟหน่อยยิ่งไฟมืดยิ่งดีขั้นที่ 5 ภาษากายยื่นหน้าแสดงว่าจะจูบขยับเข้าใกล้แสดงว่าอยากจับพูดจาต้องทำคะแนนไปเรื่อยๆจบคอร์สการฝึกเดทก่อนกลับบ้านอาจารย์มาทงบทความเรื่อง Homecoming กับเบียงก้าครูบอกว่ามันต้องขึ้นหน้าหนึ่งแน่เบียงก้าก็กดดันแต่ก็ไม่สนมีเรื่องเดทที่สำคัญกว่า นั่นก็คือเรื่องเดทของเธอนั่นเอง เย็นวันนั้นเบียงก้าได้มาชวนเวสไปติวหนังสือต่อมาในที่ลับของเธอ เธอเจอที่นี่เพราะหมาของเธอชอบมาวิ่งเล่นบ่อยๆหมาตัวนั้นเป็นหมาที่เวสชอบมากๆตอนเด็กๆแต่หมานั้นจากเธอไปแล้วเพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่หย่ากันแม่เลือกที่จะเลี้ยงเบียงก้าเอาไว้ส่วนพ่อเอาหมาไปทั้งคู่ได้ระบายความในใจกันในอดีตส่วนเวสก็ระบายเรื่องพ่อกับแม่ชอบทะเลาะกันบ่อยครั้งนี่เป็นเหตุผลที่เวสอยากไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยไปเรียนไกลๆไปเลยเบียงก้าปลอบใจเวสด้วยการลูบหลังทำให้เวสเผลอจูบเธอเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอก็เคลิ้มไปด้วยตามอารมณ์นั้น หลังจากนั้นเวสก็ขอโทษไป เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เวสพูดด้วยความตะกุตะกะบอกว่ามันเป็นแค่การซ้อมนะ ซ้อมจูบไงสำหรับงานเดทของเธอ เบียงก้าก็เขินไปพูดไป เธอก็เอออตามเวสไป ซ้อมเลยนะนี่คือการซ้อม แย่ลิ้นมาทะลุลำไส้เลย เหมือนในหนังโป๊เลย เรื่องช่างแอร์นะช่างแอร์ในตำนาน เธอบอกว่าเวสให้ตายสิ ผู้หญิงไม่ชอบการจูบแบบนั้น และนี่คือการจูบที่ผู้หญิงชอบ หลับตาดูสิ เธอใช้โอกาสนี้เลียเวสตั้งแต่ปากจนถึงหูเหมือนหมาเลียคนเลย แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็มีคนเห็น อย่างที่คนบอกแหละ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง ส่วนในที่แห่งนี้ก็มีเคลลินพายกระซิบของเมดิสันถ่ายภาพเอาไว้ วันต่อมาเมดิสันมาร้ายประจำโรงเรียนได้มาหาเธอ และบอกว่าเลิกยุ่งกับผู้ชายของฉัน ถึงฉันจะไม่คบแล้วแต่ฉันก็ยังหวง และพร้อมเอาคลิปที่เธอไปคุยกับผู้ชายในห้าง แล้วก็มีผู้ชายหลายคนปฏิเสธเธอ บอกว่าถ้าเธอยังไม่เลิกยุ่งกับผู้ชายของฉัน ฉันจะโพสต์คลิปนี้ทำให้เบียงก้ารู้ว่าคลิปที่เธอดังนั้นมาจากเมดิสันนั่นเอง แต่เธอก็ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้รักเวส ในคืนนั้นเป็นวันที่เธอต้องไปเดท เธอแต่งตัวตามที่เธอชอบ นั่นก็คือเสื้อที่เมดิสันซื้อมาให้แต่งตัวเต็มยศพร้อมไปเดทแล้ว เดินทางไปยังที่บ้านโทบี้ ปรากฏว่าโทบี้จัดเตรียมอาหารไว้ที่บ้านอยู่แล้วทำให้เธอต้องจัดแจงสถานที่ในห้องใหม่ นั่นก็คือเก้าอี้ต้องอยู่ใกล้กันพอที่จะจูบกันได้ แต่ทั้งหมดถูกขัดเอาไว้เพราะว่าโทบี้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว และคืนนี้โทบี้ได้ลงมือทำซูชิเอง ให้เธอกิน เธอก็ปลาบปลื้มปิติไปอย่างมาก และก็จินตนาการไปไกล แต่ในจินตนาการของเธอชายที่เธอจูบด้วยไม่ใช่โทบี้กลับกลายเป็นเวส เธอเริ่มสงสัยว่าตัวเองชอบเวสไปแล้วเหรอเนี่ย สุดท้ายหลังจากการกินข้าว โทบี้จบด้วยการร้องเพลงให้ฟัง เป็นเพลงที่เขาแต่งมาใหม่ หลังจากร้องเพลงเสร็จโทบี้เริ่มแผนการถามเรื่องเจสกับเคซี่จากเธอทำให้เบียงก้าเริ่มสงสัยว่านี่ฉันกำลังทำหน้าที่ดัฟอีกแล้วเหรอ เธอเลยเหวี่ยงใส่โทบี้ โทบี้เลยสารภาพว่าตอนที่เธอชวนฉันไปเดทฉันว่าสองคนนั้นจะมาด้วย ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอ ฉันคิดถึงเพื่อนเธอมากกว่าทำให้เบียงก้าใจสลายและก็อาละวาด และก่อนออกจากบ้านเบียงก้าได้สังเกตเห็นถุงมิสเตอร์ซูชิทำให้รู้ว่าซูชิที่โทบี้เลี้ยงเธอไม่ได้ทำเอง โทบี้สั่งมาต่างหาก หลังจากนั้นเบียงก้าก็ใจสลาย แล้วก็ไปที่ลับของเธอเพื่อไประบายทุกข์ แต่ในที่นั้นเธอได้เห็นภาพบาดตานั่นก็คือเวสกำลังจูบอยู่กับเมดิสัน เธอตอนนี้เหงาเป็นมากๆ เพื่อนก็ไม่มีเวสที่ให้คำปรึกษาก็กลับไปคืนดีกับเมดิสัน ปล่อยให้เธออยู่ในห้องอยู่คนเดียว สุดท้ายคนที่เหลืออยู่ที่เธอสามารถปรึกษาได้นั่นก็คือแม่ แม่ก็เลยบอกไปว่า เธอต้องคืนดีกับเพื่อนนะ เพื่อนทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ไม่มีใครแทนที่เพื่อนได้ เธอเลยตามไปง้อเพื่อน เพื่อนเลยมาหาเธอที่บ้าน ปรับใจพูดคุยกันทำให้เธอเข้าใจกันมากขึ้น และเวสก็ได้มาหาเธอเช่นกัน เธอไม่พูดอะไรได้แต่เหวี่ยงเวส เนื่องจากพาผู้หญิงคนอื่น มาในที่ลับของเธอ แถมจูบกันด้วยทำให้เธอบาดใจ ทั้งคู่เริ่มไม่เข้าใจกัน และก็ถึงเวลาที่พวกเขาต้องไปงาน homecoming เพื่อนทั้งคู่ได้เกิดไอเดียดีไซน์เสื้อใหม่ให้กับเธอ นั่นก็คือเสื้อที่เวสซื้อให้ใหม่ บวกกับเสื้อตัวเก่งของเธอ บวกกันออกมาเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆ ในงาน homecoming ก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันใหญ่ ครูบาอาจารย์ก็ได้ไปแซวสาวๆ พร้อมวิพากษ์วิจารณ์แต่ละคนไป ทั้ง 3 สาวเข้ามาในงานอย่างมั่นใจ ทั้ง 3 สวยเป็นมากๆ โดยเฉพาะเบียงก้าวันนี้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ครั้งนี้เธอกล้าปฏิเสธโทบี้แล้ว ทั้งๆที่โทบี้จะมาขอคืนดีด้วย เดินมาหาเวสแทนและใช้วิชาที่เวสสอนทั้งหมดพูดคุยกับเวส แต่ครั้งนี้เสียใจด้วยเวสคืนดีกับเมดิสันแล้ว และทันใดนั้นครูใหญ่ก็ได้ประกาศเทพีประจำงาน homecoming คนที่ได้ นั่นก็คือเมดิสันมอร์แกนสาวสวยประจำโรงเรียน แต่นิสัยเสียมากๆ และเทพบุตรก็ประกาศชื่อออกมา นั่นก็คือเวสลีย์รัส แต่ตอนนี้เวสลีย์ไม่กล้าจะขึ้นเวที เขาลังเลเนื่องจากไม่อยากจะคบกับเมดิสันต่อไปแล้ว เขาคบกับเมดิสันก็เพราะว่าตามกระแสไปเท่านั้น เพื่อเช็คความฮอตของตนเอง แต่ในใจคิดถึงเบียงก้ามากกว่า เขาลังเลอยู่นาน และตัดสินใจไม่ขึ้นเวที เดินไปหาเบียงก้าและจูบเบียงก้าท่ามกลางกลุ่มฝูงชนทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เวสลีย์กล้าที่จะบอกรักเบียงก้าต่อหน้าฝูงชนแล้ว และทั้งคู่ก็ได้มาต่อกันที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน แต่ครั้งนี้เธอตัดสินใจเขียนบทความเกี่ยวกับงาน homecoming ที่เธอรู้สึกจากใจความผู้หญิงที่เป็น duff ก่อนที่จะ <coughs> ด้วยกันกับเวส หลังจากนั้นเบียงก้ากับเวสลีย์ก็คบกันอย่างเปิดเผย และทำให้สาธารณชนรู้ และบทความเกี่ยวกับ homecoming ที่เธอเขียน ด้วยความที่เธอเป็น duff อธิบายความรู้สึกของคนเป็น duff ได้อย่างละเอียดทำให้คนหลายคนเข้าใจ และก็ชอบบทความที่เธอเขียนมากๆทำให้เธอกลายเป็นนักเขียนข่าวที่ดังที่สุดในโรงเรียน เขียนบทความได้ดีมากๆ ถูกใจใครหลาย ๆ คน และหนังก็ได้จบลงครับผม และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.5 เต็ม 10 ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ